งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ
สวัสดีครับผมกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาครับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะ ในวโรกาสมหามงคลนี้ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ นำโดยนายกรัฐมนตรี องคมนตรี รัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็นตัวแทนจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิตค่ะ
ครับและในปีนี้นะครับก็นับว่าเป็นปีมหามงคลอีกวาระหนึ่งครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบแปด พรรษายังความปลาบปลื้มปิติยินดีให้กับประสบกนิกรชาวไทยทั่วทั้งโลกนะครับและที่สำคัญทุกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปีนั้นประสบกนิกรชาวไทยทั่วโลกจะได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีได้รับฟังพระสุรเสียงที่พระองค์ท่านจะได้พระราชทานผ่านกระแสพระราชดำรัสอันทรงคุณค่ายิ่งนับเป็นสิริมงคลให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับได้น้อมรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติต่อไปด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้นะคะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จะทำการถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับชมพร้อมกัน ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องค่ะ
ครับ
รวมทั้งพี่น้องประชาชนในอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ก็จะได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมี และรับฟังกระแสพระราชดำรัสพร้อมกัน ผ่านทางเครือข่ายไทยทีวี Global Network อีกด้วยค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย พร้อมแล้วค่ะ ที่จะทำการถ่ายทอดภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ
เชิญชมครับ
ท่านผู้ชมคะในขณะนี้นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมาถึงยังศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งณที่นั้นนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ รอเฝ้ารับเสด็จอยู่ณที่นั้นแล้วครับ
แน่ไหม ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกคณะบุคคลซึ่งประกอบด้วยข้าราชการ ทหารตำรวจ นิสิตนักศึกษา พ่อค้าประชาชน และผู้แทนมูลนิธิ สมาคมสโมสร องค์กรต่างๆรวม สี่ร้อยห้าสิบ คณะ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า คน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลำดับต่อไป ขอพระราชทานเบิกนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามผู้ที่เข้าเฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาทณที่นี้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ในนามของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความปลาบปลื้มปิติ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ปวงข้าพระพุทธเจ้าเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในสุภวาระเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปวงข้าพระพุทธเจ้าและประชาชนชาวไทย ต่างชื่นชมโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญ มีพระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และทรงมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดมา ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงสิริราชสมบัติ และได้ทรงพระวิริยะอุตสาหะปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจโดยมิทรงย่อท้อต่อความลำบากตรากตรำพระวรกาย แม้ในท้องถิ่นธุรกันดารห่างไกล ซึ่งได้ทรงพระกรุณาพระราชทานโครงการหลายพันโครงการพัฒนาท้องถิ่นและราษฎรในชนบทอย่างยั่งยืน เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เป็นคู่พระบารมีและทรงประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ทั้งที่เป็นงานสนองพระราชปณิธานและพระราชดำริ ตลอดจนพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการแบ่งเบาพระราชภารกิจ และยังทรงงานตามโครงการที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระราชดำริริเริ่มเป็นจำนวนมากด้วย ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงพระกรุณาพระราชทานโครงการหลากหลายหลากด้าน ทั้งด้านการศึกษา การพระศาสนา การแพทย์และสาธารณสุข การเกษตรกรรม การอนุรักษ์ฟื้นฟู และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นสมบัติแห่งทรัพย์สินทางปัญญาของภูมิภาคต่างๆ ได้พระราชทานโครงการฟื้นฟูดูแลปกป้องดิน น้ำ และป่า เพื่อให้ฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์เช่นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการป่ารักน้ำโครงการฟาร์มตัวอย่าง โครงการธนาคารอาหารชุมชนและอื่นๆอีกมาก ทั้งนี้ ด้วยพระมหากรุณาที่จะให้ราษฎรมีความรู้ และมีแหล่งสำหรับประกอบอาชีพให้ได้ผลดี สามารถยกระดับความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น ซึ่งเป็นการเอื้ออำนวยให้ราษฎรทั้งปวงมีวิถีชีวิตที่ผาสุกและร่มเย็น โดยเฉพาะโครงการศิลปาชีพ นอกจากจะส่งเสริมอาชีพของราษฎรและฟื้นฟูภูมิปัญญาของท้องถิ่นทั่วประเทศไว้เป็นสมบัติทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติและปวงชนแล้ว โครงการนี้ ยังเผยแพร่พระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์แซ่ซ้องสดุดีทั้งในประเทศและในนานาประเทศทั่วโลก พระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ไม่ได้แผ่ปกเสียนเกล้าเฉพาะอาณาประชาราษฎร์ หากแต่ยังแผ่ปกสรรพชีวิตทั้งสัตว์และพืชพันธุ์นานาชนิด เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์และให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน เป็นคุณูปการแก่ระบบนิเวศและสภาวะแวดล้อม ตลอดจนธรรมชาติของผืนแผ่นดินในภูมิภาคต่างๆ เป็นต้นว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศึกษาวิจัยเพื่ออนุรักษ์หิ่งห้อย เต่าทะเลปลาหอยทับทิมหอยตลับ นกไก่ฟ้าช้างกล้วยไม้ป่าของไทยตลอดจนพืชพันธุ์ธัญญาหารอื่นอีกมาก ปวงอาณาประชาราษฎร์ทั่วทุกภูมิภาคล้วนประจักษ์ชัดแจ้งในน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาเอื้ออาทรในทุกสุขของปวงชน ทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชานุเคราะห์แก่ประสบนิกรผู้ประสบความทุกข์ยากหรือประสบภัยต่างๆทุกหมู่เหล่า โดยมิทรงเลือกเชื้อชาติศาสนาหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ด้วยทรงพระเมตตาว่า ทุกคนล้วนเป็นประสบนิกรภายใต้ร่มพระบารมีพระมหากรุณาธิคุณและพระราชจริยวัตรอันงดงามยิ่งนี้ ล้วนประทับและจารึกในดวงใจของปวงชนชาวไทย โน้มนำให้เกิดความสำนึกกตัญญูกตเวทีและความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท รวมทั้งพระเกียรติคุณได้แผ่ไพศาลเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลก ซึ่งต่างแซ่ซ้องสาธุการและได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลเฉลิมพระเกียรติแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมากณมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเจริญพรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำริดสมดังพระราชหฤทัยปรารถนาทุกประการทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าปวงข้าพระพุทธเจ้าและประสบนิกรชาวไทยตราบนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ